ไป เอ่อ สวัสดีอีกรอบนะคะเอ่อเดี๋ยวมาชี้แจงพอดีเมื่อกี้มีลูกค้าติดต่อเข้ามาแล้วก็คือเขาจะมาให้เราจัดดอกไม้ให้แล้วก็ เอ่อจัดแล้วก็รอรับเลยภายในเวลานี่คือนี่ตอนนี้คือบ่ายสองครึ่งเขาบอกว่าบ่ายสามครึ่งบ่ายสี่ได้ไหมอะไรเงี้ยซึ่งบอกตรงๆเลยว่าไม่ได้เพราะว่างานดอกไม้หนูเคยทำให้ดูแล้วว่าช่อหนึ่งแจกันหนึ่งนะหนูใช้เวลาเท่าไหร่อะไรเงี้ยเพียงแต่ว่าทีนี้คืออ่าเราก็จะแจ้งกับลูกค้าว่าที่บ้าน เปิดเปิดหน้าร้านที่บ้านนะคะเปิด สำหรับออนไลน์โดยเฉพาะไม่ไม่ได้แบบว่าเหมือนกับว่าแบบเออขึ้นมาเลือกอะไรเงี้ยคือความเรียบร้อยบางทีหนูวางของคือตั้งแต่บันไดลงไปนี่คือมีแต่ของทั้งนั้นเลยอะไรเงี้ยมีแต่ดอกไม้วางวางวางซึ่งมันไม่ได้จัด ยังไม่ยังไม่มีเวลาจัดให้มันสวยงาม ยังไม่มีเวลาที่จะตั้งมานั่งแบบเออจัดการใบนี้ใบนี้คือมันยังไม่มีของบางอย่างหนูยังไม่ได้เอาออกจากกล่องนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือที่ปิดหน้าร้านที่สวนจตุจักรนะคะหนึ่งรายได้เราลดลงค่อนข้าง แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็โควิดก็ไม่ได้ซาสักทีหนึ่งนะคะแล้วก็ งานต่างๆ organize งานแต่งงานอะไรเงี้ยมันก็จะแบบว่าอาจจะมีบ้างแต่ว่านิดหน่อยก็คือลูกค้าก็คือจะแบบว่าจากที่เราเคยมีลูกค้าแบบนี้เราก็จะเหลือลูกค้าแค่นี้ ก็ยังมีน้องๆที่แบบมาสองสามรอบมาแล้วมาอีกมาแล้วมาอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ยังก็ขอบคุณที่ที่ที่ยังยังกลับมาบางคนก็มาสองสามรอบอะไรเงี้ยแล้วแต่เลยก็ หน้าร้านที่สวนจตุจักรนะคะก็คือปิดเป็นทางการ ไม่ไม่ไม่ไปเปิด หนึ่งนะคะโควิดสองเศรษฐกิจแล้วก็สามการเดินทางอะไรเงี้ยแล้วก็สี่ที่สำคัญที่สุดคือ เรามีอาการป่วยนะคะเป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็แพนิคแล้วก็เขาเรียกอะไรนะวิตกจริตอะไรเงี้ยคือกลัวที่กลัวเป็นเป็นเป็น เป็นเหตุแล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าเรามีโรคหอบโรคภูมิแพ้อะไรเงี้ยคือถ้าเกิดติดโควิดมาก็ค่อนข้างเสี่ยงอันตรายแล้วก็มีน้องเล็กคนเล็กนะคะที่ป่วยเป็นโรคหัวใจเป็นโรคเลือดอันนั้นเป็นตั้งแต่เด็กคืออันนั้นก็คือเราก็ save น้องแล้วก็มีคุณพ่อนะคะเราก็ save คุณพ่อคุณพ่อป่วยเป็นโรคมะเร็งก็คือเอาเป็นว่าง่ายๆคือทุกอย่างคือเรา save พยายาม save อ่า save ยังไงก็ได้เพื่อที่จะให้เราได้ทำงานที่เรารักได้งานดอกไม้ร้านดอกไม้หนูไม่เคยทิ้งเลยนะคะก็คือ ไอ ดี ยังเหมือนเดิมเบอร์โทรยังเหมือนเดิม ไอ ดี ไลน์ยังเหมือนเดิมทุกอย่างยังเหมือนยังเหมือนเดิมที่เพิ่มเติมมาก็คือเมื่อกี้ที่อัดคลิปใหม่ก็คือช่องทางทาง TikTok นะคะก็คือไม่ได้พูดก็คือเข้าไปดูได้พยายามทำให้มันเต็มรูปแบบอยู่เดี๋ยวค่อยๆทำนะคะแล้วก็มีเว็บไซต์เดี๋ยวหนูจะชี้แจงให้ดู